ค่ะเป็นไงคะวันนี้โอ้โหมาเปิดตัวภาพยนตร์
ใช่ครับภาพยนตร์
ไม่เชื่อต้องลบหลู่
ใช่ครับเอ่อฮาชิมะโปรเจกต์ครับ
ค่ะ
ก็เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกครับที่ที่ได้ที่ได้เล่นครับ
อ่า ค่ะจริงๆเล่นซิทคอมมาก่อนเนาะ
ใช่ครับมีซิทคอมแล้วก็พวกซีรีส์อะไรเงี้ยครับ
ค่ะบทเป็นไงบ้างคะ
บทจะเป็นคนทำ ซี จี เป็นจะเป็นแบบ
อาร์ติส
คนอารมณ์ดีหน่อยอะไรเงี้ยครับแบบในหมู่เพื่อนก็
ค่ะ
คือ เพื่อนว่าไงเราก็ว่างั้นอะไรเงี้ยครับก็แบบ ตลกตลกอะไรเงี้ยปล่อยมุกแป๊กบ้าง
ค่ะแต่ว่ามันคล้ายๆกับหนังฝรั่งที่ไปติดเกาะแล้วก็ต้องมาลุ้นว่าใครจะอะไรอย่างงี้ป่ะคะ
ก็ไม่ไม่แน่ใจว่าหนังฝรั่งก็เรื่องไหนแต่ว่าก็ มันจะเป็นประมาณเหมือนกลุ่มทำหนังสั้นเข้าไปในเกาะอะไรเงี้ยครับแล้วก็ไปไปเจอกลับมา
อ่า ค่ะเป็นไงบ้างคะบรรยากาศในการถ่ายทำเห็นว่าไปซุ่มถ่ายกันต่างประเทศด้วย
ครับ ใช่ก็มีที่นางาซากิญี่ปุ่นนะครับก็สนุกดีครับเป็นเป็นประสบการณ์ที่ดีมากได้เจอพวก
ค่ะ ค่ะ อ่า
พี่พี่อเล็กซ์พี่ออมพี่สายป่านอะไรอย่างเงี้ยด้วยครับ
ซึ่งจะบอกว่าเป็นพี่ๆกันหมดเนาะ
ครับใช่
แม้ว่า
ก็เด็กสุดแล้วครับ
เหรอ
<laughs>
เจฟเท่าไหร่คะ
เออสิบเก้าครับ
โอ้ยเด็กมาก
ครับ
ค่ะแต่ด้วยลุคเราผมยาวมั้งเนาะ
ครับหรือว่าหน้าแก่
เฮ้ย ไม่ได้บอก ถามคุณแม่ว่าไงบ้างคะเห็นคุณแม่ห่วงห่วง
ก็ไม่ได้ว่าไงครับแม่ก็ให้กำลังใจแบบทำให้เต็มที่อะไรเงี้ยครับ
อืมค่ะตอนนี้คุณแม่ถ่ายปิดมานอยู่
ใช่ครับใช่ถ่ายถ่ายอีกมา
ค่ะเป็นไงบ้างเอ่ยได้คุยกัน็
ก ได้คุยกันตลอดครับได้เจอกันเรื่อยๆแต่ว่าก็เห็นบ่นว่าเหนื่อยอยู่เดี๋ยวว่าว่างๆก็จะไปหาอยู่ครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะแต่คุณแม่เขาได้ลูกชายใหม่พี่อักไปแล้วอ่ะ
อ๋อครับ
เห็นสนิทกัน
ครับครับ
ว่าไงบ้างคะได้แซวคุณแม่ไหม
ไม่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 ค่อยเลยครับไม่ได้ไม่ได้รู้ครับผม
คุณแม่ค่อนข้างห่วงอะค่ะของเจฟผมว่าแบบโอ้โหสาวนี่ต่อเรียงคิวยาวงี้ จริงเปล่าคะ
<laughs> ไม่ก็ไม่หรอกครับคือแม่ก็แซวเล่นอะไรเงี้ยมา
ค่ะจริงแล้วเป็นหนุ่มๆต่อคิวแทน
<laughs> ฮะ
แซวเลย เจฟสิบเก้าแล้วมีแฟนยังคะ
<laughs> ครับเก้า ยังเลยครับ
อ่า ค่ะ จะบอกว่าทำไมก็เด็กอยู่เนาะ
ครับใช่ก็ ช่วงนี้ก็เรียนเรียนด้วยครับ
ค่ะ
ก็ ยังยังไม่อยากรีบครับ
ค่ะ ชอบสไตล์ไหนคะสาว
ก็ไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้กำหนดว่าต้องเป็นสไตล์ไหนครับก็แล้วแล้วแต่ว่า
ค่ะ
คนแล้วแต่คนมากกว่าครับ
ค่ะเห็นบอกว่าคุณแม่แบบสกรีนแน่นหนามาก
ก็จริงๆก็ไม่ได้สกรีนอะไรหรอกครับก็ ก็มันก็แล้วแต่เราสุดท้ายแต่แบบเราก็ ครับ <laughs>
จะเป็นนักดนตรีตามรอยคุณพ่อไหมคะ
คือ ทำทำเพลงอยู่ครับอัดอัด
ค่ะ
demo อยู่เรื่อยๆคืออยากออกแน่นอนครับยังไงก็ต้องต้องทำเป็นเป็น folk folk rock อะไรเงี้ยครับอาจจะมีป๊อปผสมด้วย
ค่ะจะได้ฟังกันตอนไหนเนาะ
แล้วก็ คือพยายามทำให้เร็วที่สุดแต่ก็คงอาจจะสิ้นปีนี้ไม่ก็ปีหน้าครับ
ค่ะ
เดี๋ยวดูอีกที
ติดตามดูแล้วกัน
ครับผม
ค่ะแต่ว่าตอนนี้ต้องฝากภาพยนตร์เนาะวันไหนบ้างคะ
ครับ ก็ฝากฮาชิมะโปรเจกต์ด้วยนะครับไม่เชื่อต้องลบหลู่วันที่สามสิบเอ็ด ตุลาคมนะครับ
ค่ะฮาโลวีนพอดีเลย
แล้วก็ ใช่ฮาโลวีนครับอย่าลืมไปดูกันนะครับ
ค่ะส่วนละครเรื่องอื่นล่ะคะฝาก
ละครก็มีน้องใหม่ร้ายบริสุทธิ์ครับตอนนี้ทุกวันเสาร์ตอนเก้าโมงยี่สิบครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
เด็กน้อยต้องบอกตลอดพี่เจมาก ก็เล่นอย่างนี้ก็ได้